มาดื่มคอลลาเจนกันจ้า วันนี้ ดื่มกับวิตามินซีจ้า เดี๋ยวเราจะเอาคอลลาเจนผสมวิตามินซีนะคะ ตักช้อนนี้จะใส่ไม่ค่อยได้ เราต้องเอาช้อนกาแฟ ค่อยๆตัก อันนี้วันนี้ดื่มมารีนคอลลาเจนค่ะ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ วันนี้แถมหนึ่งจ้า โปรยังไม่หมดนะ ค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่ารูมันเล็กค่ะ ก็จะได้ประมาณช้อนกาแฟ หนึ่งช้อนกาแฟ แล้วก็เขย่า นี่นะคะ วิตามินซีสองร้อยของวิตอะเดย์ก็หาซื้อได้ตามร้านซื้อเหมือนจ้า ปกติจะใช้ช้อนนี้ค่ะ แต่วันนี้ตักใส่ขวด ตัวตักไม่ได้ก็เลยไม่ใส่ค่ะ ทุกวันดีต่อสุขภาพนะคะ นี่ละลายแล้วค่ะ เปิดดื่มได้ทันทีสนใจก็หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ ขอบคุณการติดตามและชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย